สวัสดีครับเดี๋ยวเรามาทำกวางผัดพริกไทยดำกันครับวันนี้ อันนี้กวางผมหั่นไว้แล้วครับ เดี๋ยวหั่นหอมใหญ่ไว้ก่อนครับ ต้นหอมครับ ล้างนะครับ หั่นท่อนไว้ครับ ใบลาผมเด็ดไว้แล้วครับเดี๋ยว พริกชี้ฟ้าแดงเขียวครับ หั่นแฉลบไว้ครับ มีพริกขี้หนูครับเดี๋ยวเอากระเทียมหน่อยใช้กระเทียมไทยนะครับ เกลือนิดหน่อยครับ พริกไทยหน่อยครับเยอะๆนะครับ พริกขี้หนูเลยครับ ไม่ต้องละเอียดมากครับเดี๋ยวไม่อร่อยครับเดี๋ยวไปดูตอนผัดเลยครับ ผัดกันเลยครับแต่เอากระทะ ตั้งไฟไว้ก่อนครับใส่น้ำมันนิดนึงครับ ใส่เครื่องที่ตำไว้ครับ
เออพวกไงลูก
ใส่เนื้อกวางเลยครับ น้ำมันหอยหน่อยครับ เพิ่มพริกไทยหน่อย เอาน้ำเปล่าใส่นิดนึงครับ ซีอิ๊วดำครับ ซอสปรุงรสหน่อยครับ ใส่หอมใหญ่กับพริกเลยครับ รอกวางสุกก่อนครับ ใส่ใบยี่หร่ากับต้นหอมเลยครับ น่ากินไหมตากล้อง เอาครับเดี๋ยวมาตักใส่จานแล้วมาชิมกันครับ ครับมาชิมกันครับ
อืมอร่อยมากเลย
อืม อร่อยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ